ทำลายทำร้ายเรามากทำร้าย feeling เรามาก
อย่าเพิ่ง
ใจของเราเนี่ย
เดี๋ยวเราค่อยไปจัดการกับรูปข้างหลัง ตอนนี้เราขออนุญาตแบ่งหน้าที่ก่อน คือปกติแล้วตามบอยแบนด์เนี่ยมันจะมีหน้าที่เหมือนที่เป๊กบอกไง
อ่ะปิดก่อน
ทุกคนหยุดขำแป๊บนึงนะฮะ
มันมันมันเออ มันต้องเรียน
หยุดขำแป๊บเดียว
ใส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 
หยุดขำแป๊บเดียวเท่านั้น คุณไอซ์เป็น leader
leader leader ก็จะเป็นแบบ
เป็นแบบผู้นำต่างๆ คอยแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
ผู้น
คอย
เด็กหน้าห้อง
อ่าหน้าห้องคอยแบบว่าช้อน
อ่า คอยจดใครทำผิดส่งครูส่งครู
ช้อนช้อน เออ
ำใช่
คอยช้อนช้อนให้พวกเราเข้าที่เข้าทางอันนั้น leader
ไม่ leader leader เราก็ต้องมีคนที่เป็น main vocal ใช่ไหมครับ
อ่า
มันแน่
ซึ่งนั่นก็คือ
เสียงอลังการที่สุด
มันแน่นอนอยู่แล้ว
กู
อ้าวเมื่อกี้อุตส่าห์แบบเผยอหน้าเข้าไปอย่างนี้แล้วนะ
กูกูกูอ๋อรอเล่นให้ตำแหน่งนี้มึงไป กูไม่ไม่ทัดเทียมมึงแล้วครับ กูเป็น visual ครับ
อันนี้ก็ต้องยอม
อันนี้กำลังดังใน TikTok เลยที่เขาพูดอ่ะ บักคนซัวอะไรเนี่ยนะ
เป็น visual เป็นภาพลักษณ์ของบอยแบนด์เรานะฮะ
เออเออ
ก็จริงนะ
เป็นภาพคัดที่
เพราะว่าเอาจริงๆแล้วคอนเสิร์ต Bangkok Ice เนี่ย ถ้ามาดูกันในวันนี้
ครับ
เราจะเปลี่ยนชื่อคอนเสิร์ตละ
ยังไง
เป็นคอนเสิร์ตเป๊กเป๊กเป๊ก
เวอร์เวอร์เวอร์
ดูดิ
ทุ่งดอกไม้ ทุ่งดอกไม้ อ่า
แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเราอยู่ด้วยกันมา 15 ปีแล้วเราผ่าน.